กราบสวัสดีทุกท่านครับผมสุพรรณออโต้คาร์ครับชุมแพครับอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับผมไม่ถูกจริงเราไม่ขายครับผมเราบอกเลยรู้ว่าช่วงนี้เงินทองหายากกว่ามันจะได้แต่ละบาทแต่ละสตังค์ยากจริงๆ บอกเลยว่าแพงเราไม่ขายมาดูคันนี้ครับ Isuzu ดีแมค ครับผมตัวสูง ไฮแลนเดอร์ หนึ่งจุดเก้า Z มีกล้องหลังรถสวยๆ ไมล์แปดหมื่น ปี สิบแปด ครับผมเขาขายกันนู่นนะ สี่แสนกว่าผมไม่ขายผมขาย สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทออกรถ ศูนย์ บาทงวด หกพันห้าร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดเท่ากันทุกงวดตลอดทั้งสัญญาครับผมดีกว่าเอาเงินไปกินเหล้าสูบยาเล่นหวยครับผมเชื่อผมเอาเงินมาผ่อนรถผ่อนลาเก็บตังค์สร้างอาชีพเอาไปทำงานดีกว่าเยอะครับผมไม่จำเป็นต้องมีเครดิตดีนะครับผมผมบอกเลยขอแค่ไม่ติดเครดิตพอก็ออกได้แล้วเบื่อมากเลยครับกับการที่ไปไหนที่ร้านไหนทุกร้านต้องมีแต่ว่าเครดิตดีถึงจะฟรีดาวน์ร้านนี้ไม่ต้องเครดิตดีครับขอแค่ไม่ติดเครดิตเท่านั้นครับผม สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท หกพันห้าร้อย บาทเท่ากันตลอดทั้งสัญญาทุกงวด แปดสิบสี่ งวดถูกที่สุดหาไม่ได้แล้วสวัสดีครับ